Toyota Vigo ยกสูงวันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
385,000 บาทจ้า
ว้าว ผ่อนสบายๆเลยนะคะคันนี้ผ่อนอยู่เท่าไหร่คะน้องหวาน
คันนี้นะคะผ่อนแค่ 7,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญากันเลยทีเดียวจ้ะทุกคนจ๋า
กี่งวดจ๊ะ
ทั้งหมดนะคะ 84 งวด 7 ปีกันเลย ผ่อนกันยาวๆเลย
ว้าว
สบายๆเลย
มา เดี๋ยวเรามาดูหน้ารถกันเลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ด้านหน้านะคะโคมไฟของเขานะคะ ไม่มัวไม่หมองเลย แล้วก็กระจังหน้าของเขาเป็นโครเมียมสวยๆตัดกับสีดำกันเลยนะคะ
ใส โครเมียมนะคะ
ตรงนี้เนาะ แล้วก็จมูกนะ
คนเรามีกี่จมูกคะ
ปกติคนเรามี 2 รูนะคะ แต่จมูกคันนี้นะคะ ให้ 3 รูกันเลยทีเดียว
สามรูเลยทีเดียว ไป
ใช่ค่ะไปจ้ะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยนะคะสำหรับด้านข้าง
เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างรถกันเลยนะจ๊ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
กระจกมองล้อ
อ๋อ กระจกมองล้อนั่นเองเนาะ
มองตรงไหนอ้าวมองตรงนี้แหละ
มองตรงไหนล้อไหน
มองเนี่ยอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูล้อกันเลย
โอเคจ้ะมาจ้ะ ออกรถป้ายแดงนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่นะ ออกกับหวานกับพี่โอก็แม็กใหม่ยางใหม่เหมือนกันนะคะ คันนี้เนาะเป็นล้อขอบ 18 กันเลยนะคะยา
18 แม็ก
แม็กเป็นแม็ก TE เลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้สวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ
TE ใช่แล้วจ้ะ
ไปจ้ะ
มาดูกระจกมองข้างนะคะเป็นโครเมียมตัดกับสีรถ
ค่ะ ใช่ค่ะ สวยมาก
สวยมาก
แล้วเขาบอกอยู่แล้วว่าเป็นตัว Prerunner เนาะมีบันไดออกจากศูนย์
ใช่แล้วค่ะยืน
ใช่สวย
ขึ้นได้ไหมคะ
ยืนยืนยืน
แข็งแรงมาก
ใช่แล้วค่ะ อ่ะ ฟิล์มนะหวานกับพี่โอ
ฟิล์ม ติด
จัดให้ใหม่เลยรอบคันกันเลยทีเดียวนะจ๊ะสำหรับฟิล์มตัวนี้เนาะ
ใช่แล้วค่ะ ติดฟิล์มใหม่รอบคันนะคะ
ใช่แล้วจ้ารถสีดำสวยๆแบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับสายลุยเลยนะ เหมาะสำหรับสายลุยกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 ของน้องนะคะ อยู่ด้านตรงนี้เลยที่เปิดเป็นโครเมียมกันเลยทีเดียวจ้ะทุกคนจ้าคันนี้นะเป็นตัว
ตัวนี้
E ใช่ไหมคะ
E ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
2.5 E
อ่ะ ไปแม็กไลเนอร์ของเขานะคะ บอกเลยนะว่าไม่มีร่องรอยการใช้งานแล้วไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักกันเลยทีเดียวนะจ๊ะสำหรับตัวนี้เนาะนี่น็อตของเขานะคะ ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะคะ บอกเลยนะว่าไม่มีร่องรอยการแกะเลยเป็นรถบ้านสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหมาะมากๆนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหาตัว Prerunner Vigo ยกสูงอยู่นะคะคันนี้ราคาตัดสดอยู่ที่ 380,000
385,000 บาทนะคะ
ใช่ค่ะผ่อนแค่ 7,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญากันเลยทีเดียวนะจ๊ะสำหรับคันนี้เนาะ
7,000 กว่าบาทนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยจ้า
ใช่แล้วจ้ะด้านในของเขานะบอกเลยนะกว้างและสวยๆแบบนี้เลยเบาะของเขานะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีเบจกันเลย แล้วก็กระจกมองข้างเป็นกระจกปรับไฟฟ้ารอบคันใช่ค่ะ
ปรับไฟฟ้านะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันไหม
คันนี้เป็นเกียร์ คันนี้เป็นเกียร์5 speed คันนี้เป็นเกียร์5 speed กันเลยทีเดียวนะจ๊ะสำหรับคันนี้ก็คือฟังก์ชันทุกอย่างครบเครื่องเรื่องอะไรนะ ช่างมันเถอะนึกไม่ออกนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถสวยๆแบบนี้อยู่นะคะ สามารถโทรหาน้องหวานกับพี่โอได้เลยนะคะ เบอร์โทรน้องหวานพิมพ์อยู่ให้ที่ด้านล่างแล้วนะคะ เบอร์โทรเนาะ
ใช่แล้วจ้า
สามารถโทรปรึกษาได้เลยแล้วบอกไว้ก่อนนะว่าออกรถกับน้องหวานและพี่โอนะ ออกง่ายมากๆเลยจ้า
ใช่แล้วค่ะมาเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันเลยนะคะ
ค่ะ
ห้องเครื่องของเรานะคะก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวแล้วเรียบร้อยนะคะเปลี่ยนแบตใหม่ให้เลยนะคะสปาเครื่อง
ค่ะ ใช่ค่ะคานหน้านะคะ ไม่มีบิดไม่มีงอไม่มีเบี้ยวกันเลยนะคะ บอกเลยนะว่ารถของเราเป็นรถดีจริง ๆนะคะ เป็นรถบ้านสภาพเดิมๆไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมมาแน่นอนค่ะ
ไม่มีน้ำท่วม
เรากล้ารับประกันได้เลยนะคะ และเราก็ยังมีบริการหลังการขายให้ลูกค้าด้วยเนาะสำหรับบริการตัวนี้เนาะ
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ จัดไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านแล้วก็จัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเลยออกรถกับน้องหวานและพี่โอมบอกเลยนะว่าออกง่ายมากๆมีแค่บัตรประชาชน1ใบก็สามารถจัดไฟแนนซ์
ใช่แล้วค่ะ ออกรถได้เนาะ
รู้ผลเครดิตลูกค้าได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับใครที่กำลังมองหารถ Vigo Prerunner อยู่นะคะ สามารถโทรหาเราสองคนได้เลยนะคะเบอร์โทรเดี๋ยวเราขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วนะคะ
ได้เลยนะคะ
เบอร์โทรขึ้นอยู่ให้ที่หน้าจอแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะ เราเปิดจองกันเท่าไหร่คะ
วันนี้นะคะเปิดจองในไลฟ์นี้เนาะ ในคลิปนี้
ใช่ค่ะ
เปิดจอง 1,000 บาทนะคะ
1,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
1,000 บาทก็สามารถเป็นเจ้าของได้ง่าย ๆเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กดแชร์
กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องหวานและพี่โอด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องหวานกับพี่โอขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ครับออกง่ายออกเร็วนะครับ
สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ